รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้นะคะ เราพบกันเป็นประจำทางททบห้าแห่งนี้ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ วันนี้ก็ยังคงนำสาระที่น่าสนุกนะคะ สอดแทรกความบันเทิงมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเรื่องราวอะไรมาต้อนรับกับคุณผู้ชมบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
ธุรกิจ เอส เอ็ม อี คือรากฐานของระบบเศรษฐกิจประเทศ มีบทบาทสำคัญต่อการสร้างงาน กระจายรายได้ เป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย เมื่อ เอส เอ็ม อี เติบโต เศรษฐกิจไทยก็จะเข้มแข็งไปด้วย การเติบโตและอยู่รอดของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จำเป็นต้องใช้เงินทุนควบคู่ความรู้ ด้วยเหตุนี้ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ เอส เอ็ม อี D-Bank ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐจึงเกิดขึ้น เพื่อเป็นลมใต้ปีกคอยเคียงข้างสนับสนุนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนและความรู้ช่วยยกระดับพัฒนาศักยภาพ เอส เอ็ม อี สู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง เอส เอ็ม อี D-Bank ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าต้องมี D หรือ Development พร้อมเติมเต็มความรู้และเงินทุน ด้วยบริการสินเชื่อครอบคลุมทุกกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี พร้อมสนับสนุนยกระดับสู่ธุรกิจสีเขียว รวมถึงมีบริการร่วมลงทุนเพื่อเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ หากยังไม่ต้องการเงินทุน สามารถรับการพัฒนาต่อยอดธุรกิจให้ปรับตัวก้าวทันเทรนด์ปัจจุบันและอนาคต ด้วยบริการทันสมัยใช้งานง่าย ทุกที่ทุกเวลา ผ่านแพลตฟอร์ม ดี เอ็กซ์ by เอส เอ็ม อี D-Bank เพียงคลิกมาที่ ดี เอ็กซ์ ดอท เอส เอ็ม อี แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ผู้ประกอบการก็จะได้พบประสบการณ์การเรียนรู้สุด Exclusive เช่น โปรแกรมตรวจสุขภาพธุรกิจ หลักสูตรเสริมแกร่งจาก เอส เอ็ม อี D-Bank และหน่วยงานพันธมิตร แนะนำเข้าถึงแหล่งทุนโอกาสขยายตลาด และปรึกษาธุรกิจโดยตรงจากผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ เพราะ เอส เอ็ม อี คือรากฐานสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย เอส เอ็ม อี D-Bank จึงพร้อมกุมมือเดินเคียงข้าง เติมพลังด้วยเงินทุน เสริมศักยภาพด้วยความรู้ สร้างเหล่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยให้แข็งแกร่งและก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนตลอดไป
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร อตก ได้จัดงาน โครงการประชาสัมพันธ์ศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมสินค้าเกษตรคุณภาพสูงด้านการตลาด เพื่อเพิ่มรายได้ เพิ่มโอกาส ช่องทางการตลาด ให้กับเกษตรกร กลุ่มองค์กรเกษตรกร ส่งเสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนายปณิธานมีชัยโย ผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร อตก กล่าวถึง อาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง Thailand Best Agricultural Showroom ที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาล ในการส่งเสริมสินค้าเกษตรคุณภาพสูงด้านการตลาด โดยพัฒนาพื้นที่อาคารสัตว์เลี้ยง ปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูง Thailand Best Agricultural Showroom ที่บริเวณก่อนขึ้นทางพิเศษศรีรัตน์ให้เป็นพื้นที่สำหรับการแสดงสินค้าทางการเกษตร ในรูปแบบศูนย์การแสดงสินค้า สร้างช่องทางการจำหน่าย เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงสินค้าเกษตรคุณภาพสูง ให้แก่ลูกค้าชาวไทยและชาวต่างชาติ สามารถเข้าถึงสินค้าเกษตรได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์ หรือออนไลน์ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดของการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร และเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตรไทย ส่งเสริมผลผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพสูงที่มีความหลากหลาย สามารถดึงดูดความสนใจแก่ผู้บริโภค สร้างการรับรู้และสร้างโอกาสในการเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคอย่างกว้างขวาง และยังเป็นศูนย์รวมในการเจรจาซื้อขายสินค้าเกษตรคุณภาพของประเทศไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมด้านการส่งออกอีกด้วย
ขอเชิญเข้ามานะครับช่วยกันนะครับสนับสนุนสินค้าไทยนะครับสินค้าเกษตรของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะให้พัฒนาสินค้าเกษตรของเรานะครับให้ สามารถแข่งขันนะครับกับนานาประเทศได้นะครับอันแรกเลยครับก็คือสินค้าที่ได้รับได้รับการรับรองนะครับรับรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Food Safety นะครับอาหารที่เป็น Healthy Food นะครับสินค้าเกษตรปลอดภัยนะครับสินค้าเกษตรที่มีได้รับมาตรฐานนะครับการรับรองจาก ส่วนราชการในกระทรวงเกษตรนะครับวัตถุประสงค์หลักก็คือเราต้องการให้เกิดการแข่งขันนะครับในการพัฒนาสินค้าของพี่น้องเกษตรกรที่จะเข้ามานะครับสู่ศูนย์แสดงสินค้าแห่งนี้ครับ
องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร อตก ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมงานเปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงโดยอตก ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์การแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรคุณภาพสูงโดยภายในงานจะพบกับสินค้าเกษตรคุณภาพเกรดพรีเมียมมากมายคัดสรรโดยอตก เป็นสินค้าเหมาะกับผู้บริโภคที่รักสุขภาพทุกท่านทั้งสินค้าออร์แกนิกสินค้าเกษตรอินทรีย์ความ healthy ที่เลือกได้จำนวนกว่า ยี่สิบ ร้านค้าและพิเศษสุดองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร อตกจัดใหญ่ลดราคาไข่ไก่แผงละ หกสิบห้า บาทจำนวนจำกัด สองร้อย แผงต่อวันตลอดระยะเวลาการจัดงานนอกจากนี้ยังมีคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาทเมื่อซื้อสินค้าตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไปห้ามพลาด ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเท่านั้นมาให้ได้นะคะ
อย่าลืมนะครับก็วันที่ ยี่สิบสอง นะครับถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนครับตั้งแต่เช้าถึงค่ำนะครับขอเชิญชวนพี่น้องนะครับ ผู้บริโภคนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้ามาแวะชิมแวะชมนะครับแวะช็อปแล้วก็เข้ามาดูนะครับเลือกซื้อเลือกหาสินค้าเกษตรนะครับสินค้าที่มาจากเกษตรกรครับพี่น้องเกษตรกรของเรา ที่ ไม่ด้อยกว่าสินค้าในต่างประเทศนะครับไม่ด้อยกว่าสินค้าของชาติใดๆนะครับก็เข้ามาช่วยกันแล้วก็อุดหนุนให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เอ้ยชีวิตวันวันพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจ คำต่อไป เออตะกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะ ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลย สุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยว อย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอท คอม
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย เปิดเวที Thailand Game Festival สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมรวมพลคนทำเกมครั้งยิ่งใหญ่ แสดงถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมเกมไทย และบทบาทสำคัญของเกมในฐานะสื่อยุคใหม่ พร้อมผลักดันนักพัฒนาเกมฝีมือคนไทยสู่ทั่วโลก ผ่านซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมไทยในหลากหลายมิติ สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว ภายในงานจัดให้มีการเสวนา การแข่งขัน และการแสดงผลงานเกมที่เป็นสุดยอดนวัตกรรมของคนไทย โดยจัดขึ้นที่ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์
ก็เป็นพื้นที่และเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชน การนำทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยสื่อผ่านเกม ให้มันมีความหลากหลาย แล้วก็ประชาสัมพันธ์ประเทศของเราให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะสร้างรายได้ แล้วก็สามารถที่จะสร้างอาชีพให้กับน้องๆเยาวชน ที่สำคัญที่สุดคือเป็นการเปิดพื้นที่ แล้วก็ทำทุนทางวัฒนธรรมเอามาเพื่อที่จะพัฒนาผ่านเกมนะคะ
เกมไทยต้องสนุก
เกมไทยต้องสนุก
นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้บรรยายในงานสัมมนาวิชาการระดับชาติ จัดโดยนักศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ รุ่นที่หนึ่ง คณะรัฐศาสตร์ ณ ห้องสัตตบงกช มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต
ในวันนี้นะครับก็ มาร่วมงานเพื่อ บรรยายแล้วให้องค์ความรู้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับน้องๆนักศึกษาปริญญาเอกมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ
ครับผมดรอรุณเดชมารัตน์นะครับจากบริษัท พี ซี เอ็ม Training Center นะครับเป็นที่ปรึกษาด้านผู้บริหาร เอส เอ็ม อี นะครับการพัฒนาธุรกิจครับและก็การวางแผนการเติบโตขององค์กรครับ ของเราก็ยกตัวอย่างเช่นสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งออยู่ที่นครปฐมนะครับตอนนี้ผมก็ดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับจะเป็นงานที่ส่งเสริม เอส เอ็ม อี นะครับและทำให้ เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยได้เรียนรู้ระบบการบริหารทรัพยากรมนุษย์ฝาก พี ซี เอ็ม ด้วยนะครับ
กระทรวงมหาดไทยขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือสจพ.ในระดับพื้นที่มุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อให้ประชาชนสามารถอยู่รอดพอเพียงและยั่งยืนจำแนกออกเป็นห้าด้าน หนึ่ง ด้านสุขภาพ สอง ด้านความเป็นอยู่ สาม ด้านการศึกษา สี่ ด้านรายได้ และ ห้า การเข้าถึงบริการรัฐโดยนิยามของคำว่ายากจน คือทุกปัญหาความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนกำลังประสบอยู่และไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเอง ซึ่งในการสำรวจมีนายอำเภอเป็นผู้นำภาคีเครือข่ายในพื้นที่เข้าทำการสำรวจในพื้นที่ตามเป้าหมายที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด กระทรวงมหาดไทยยังคงเดินหน้าแก้ไขปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนทุกเรื่องของพี่น้องประชาชนต่อไปเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้คนไทยทุกคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนโดยน้อมนำพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักการทรงงานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและร่วมคิดร่วมพูดคุยร่วมแก้ไขปัญหาและร่วมรับประโยชน์ด้วยการดึงศักยภาพและระดมความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนตลอดจนภาคีเครือข่ายในพื้นที่ผนึกกำลังเป็นทีมสำรวจและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องเพื่อทำให้ทุกปัญหาความเดือดร้อนได้รับการบรรเทาได้รับการคลี่คลายและท้ายที่สุดได้รับการแก้ไขจนสำเร็จให้ได้งานจะสำเร็จด้วยการบูรณาการซึ่งกระทรวงมหาดไทยมุ่งมั่นดำเนินงานปรับปรุงแนวทางและพัฒนาเพื่อให้การแก้ปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนในทุกมิติให้เกิดความยั่งยืนและในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้นำของจังหวัดและผู้นำของอำเภอได้ร่วมกันบูรณาการส่วนราชการที่มีอำนาจหน้าที่ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของพี่น้องประชาชนและภาคีเครือข่ายในพื้นที่เริ่มจากการดำเนินงานระยะต้นขอให้กรมการปกครองได้บูรณาการร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ข้อมูลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อให้มีข้อมูลโดยประสานเทศบาลทั่วประเทศเพื่อให้นายกเทศมนตรีนครนายกเทศมนตรีเมืองเป็นผู้นำในการสำรวจข้อมูลความยากจนและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทุกเรื่องควบคู่ไปกับการทำประชาคมแผนในระดับชุมชนของเทศบาลการดำเนินงานระยะกลางให้ศูนย์สารสนเทศเพื่อการบริหารงานปกครองได้ศึกษาและพัฒนาระบบไทย คิว เอ็ม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการข้อมูลแก้ไขปัญหาความยากจนและแจ้งให้ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ใช้เป็นแพลตฟอร์มกลางสำหรับการบริหารจัดการข้อมูลแก้ไขปัญหาความยากจนเพื่อนำไปสู่การดำเนินงานขั้นปลายคือการพุ่งเป้าแก้ไขปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนทุกเรื่องให้กับพี่น้องประชาชนแบบบูรณาการต่อไป บำบัดทุกข์บำรุงสุข ทันโลกทันสมัยทันท่วงที กระทรวงมหาดไทย
เอ้ยชีวิตวันวันพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอถ้าจะตุยขนาดเนี้ยไปปั๊มความสุขแบบทันทีที่เมืองน่าเที่ยวดิ คำแรกติดใจคำต่อไป เออตะกี้น้องเขาเศร้าจริงๆใช่ปะ ไม่น่าเศร้าแล้วล่ะ สุขจนเหนื่อยหลับปุ๋ยเลยสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวอย่าลืมมา plan ทริปของคุณที่เมืองน่าเที่ยว ดอท คอม
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสินคุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสินขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สามถึงหก
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสินขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
หลากหลายสาระบันเทิงสนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่ entertain สร้างสรรค์สิ่งดีบันเทิงสตอรี่คู่ใจแฟนแฟน เรื่องบันเทิงส่งเสริมเต็มที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันพัทยาเพชรพันธ์ค่ะ พบกับบันเทิงสตอรี่ที่มีสาระดีๆ มีความบันเทิงให้กับท่านผู้ชมนะคะ และวันนี้เองค่ะ พบกับแขกสุดพิเศษของดิฉัน คุณโก้อภิสิทธิ์ คุณโก้อภิสิทธิ์มีผลงานมามากกว่า สอง ปีเลยนะคะ วันนี้คุณโก้จะนำเพลงอะไรมาเสนอแล้วคะ
ช้ำรักจากอุดร เพลงนี้ก็เป็นเพลง เกี่ยวกับความรักที่ผิดหวัง ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดร สมัยที่มีสงครามทาง ทางจังหวัดอุดรครับ
ค่ะ แล้วเพลงนี้เป็นเพลงลูกทุ่งแน่เลยค่ะ ฟังจากชื่อเพลงแล้ว
แต่ไม่ใช่กับเป็นเพลงสตริง การร้องและสไตล์ดนตรีเป็นออกสตริงฮะ
ธุรกิจที่พี่โก้ทำเนี่ยแตกต่างกับผลงานเพลงยังไงบ้างคะ
ด้านผลงานเพลงผมก็ยังใหม่คิดว่าถ้าตั้งใจก็คิดว่าจะทำได้ดีนะฮะแต่ถ้าจะไปหวังผลกำไรหรือผลตอบแทนจากการร้องเพลงเนี่ยก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นฮะก็คิดว่าสนุกสนุกเป็นเครดิตของตัวเองแค่นั้นเอง
แล้วความยากง่ายล่ะคะพี่โก้คะมันแตกต่างกันยากไหมคะ
มีความยากทั้งนั้นแหละฮะถ้าคิดว่าตัวเองมีศักยภาพที่จะทำก็ทำไป
แล้วพี่โก้คะพี่โก้คาดหวังกับผลงานเพลงนี้ยังไงบ้างคะในอนาคต
ก็อยู่ที่ท่านผู้ผู้ฟังว่าเอ่อจะให้กำลังใจยังไงว่าผลงานที่ออกไปนี่เอ่อเข้าหูของคนฟังไหมแค่นั้นเองฮะ
ค่ะ แล้วเป้าหมายล่ะคะเป้าหมายที่เราจะผลิตผลงานเนี่ยคาดว่าจะสักกี่เพลง
ก็ไปเรื่อยๆครับจนกว่าคิดว่าศักยภาพเราพอไหมพอที่จะทำให้ผู้ฟังประชาชนยอมรับเราไหมครับ
แล้วพี่โก้คิดยังไงคะกับวงการเพลงบ้านเราเนี่ยณปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ปัจจุบันนี้นักร้องที่ออกมาใหม่ก็เก่งนะครับเข้มมีการแข่งขันแบบชนิดเข้มข้นแล้วนักร้องที่ออกมาใหม่นี่มีน้ำเสียงที่ดีๆทั้งนั้นเลยเพราะมีการคัดกรองแบบเข้มข้นครับ
อยากจะฝากผลงานช่องทางที่จะติดตามพี่โก้ได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ช่องทางทาง TikTok แล้วก็ YouTube เหมือนเดิมนะฮะใช้ชื่อว่าโก้อภิสิทธิ์ก็ได้หรืออภิสิทธิ์สิริวงศ์เสวตก็จะได้ฟังได้หลายเพลงครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะเราไปฟังเพลงช้ำรักจากอุดรกันเลยนะคะและสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เก็บเศษดวงใจที่ไร้วิญญาณลาก่อนน้องหานที่ทำให้เสียน้ำตาผู้สาวอุดรช่างร้อยเล่ห์มารยาคงสมน้ำหน้าเห็นน้ำตาฉันหลัง ขับรถมาไกลผ่านบ้านไผ่เมืองพลสีดา แววเสียงเธอมาก้องในหูให้ฟัง นับต่อแต่นี้เราเห็นที่แยกทาง ผ่านมาก็ช่างอย่าได้หวังอะไร โอ้ใจเอ๋ยใจ มันทำไมดื้อดึงเสียจัง เขามีฝรั่งมันก็ยังรักเขาห่วงใย ทุ่มเทให้เขาเอาจนเราไม่เหลืออะไร เขายังหลายใจเอาคนใหม่เข้ามาแทนที่ เก็บเศษดวงใจคนใจร้ายทำลายเพพัง ให้เธอสมหวังกับฝรั่งเศรษฐี หัวใจเจ็บช้ำคงต้องจำคราวนี้ จุดหมายไม่มีแต่ต้องหนีให้ไกล โอ้ใจเอ๋ยใจ มันทำไมดื้อดึงเสียจัง เขามีฝรั่งมันก็ยังรักเขาห่วงใย ทุ่มเทให้เขาเอาจนเราไม่เหลืออะไร เขายังหลายใจ เอาคนใหม่เข้ามาแทนที่ เก็บเศษดวงใจคนใจร้ายทำลายเพพัง ให้เธอสมหวังกับฝรั่งเศรษฐี หัวใจเจ็บช้ำคงต้องจำคราวนี้ จุดหมายไม่มีแต่ต้องหนีให้ไกล หัวใจเจ็บช้ำคงต้องจำคราวนี้ จุดหมายไม่มีแต่ต้องหนีให้ไกล
หลากหลายสารบันเทิ งสนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่
เป็นยังไงบ้างคะ ได้รับชมสาระและความบันเทิงที่เรานำมามอบให้ วันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดตามกันได้ใหม่นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาค่ะ กับรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ทางททบห้าแห่งนี้เช่นเดิม สวัสดีค่ะ